สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel อาจารย์เสก 5.0 ครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเรื่องของ เศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับนะเป็นมุมมององค์รวมแล้วกันนะเพราะว่า เราก็พูดถึงนะเรื่องเฉพาะด้านนะครับเศรษฐกิจการเงิน นะครับเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับนะเรื่องของการเมืองสังคมนะแยกส่วนนะในระดับหนึ่ง มาแล้วนะคราวนี้อยากพูดเป็นองค์รวมเพราะว่าขณะนี้นะสถานการณ์ต่างๆทั่วโลกเนี่ยมัน ต้องบอกเลยว่าเห็นชัดนะครับว่ามันเกิดการเชื่อมโยงกันนะไม่ว่าเราไปหยิบจับเรื่องเศรษฐกิจมันก็จะไปกระทบเรื่องของการเมืองสังคม นะหยิบจับเรื่องของการเมืองสังคมนะมันก็จะกระทบกับภูมิรัฐศาสตร์โลกนะหยิบจับภูมิรัฐศาสตร์โลกมันก็กระทบกับเรื่องเศรษฐกิจการเงิน มันเลยประหนึ่งเหมือนกับว่ามันเชื่อมโยงกันนะแต่คราวนี้บางทีคลิปมันเป็นเรื่องๆผมก็จะพูดเป็นเรื่องๆไปเรื่องของเศรษฐกิจการเงินเรื่องหนึ่งพูดถึงเรื่องของ การเมืองสังคมนะก็คลิปหนึ่งนะเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกก็คลิปหนึ่งอย่างจริงแล้วมันโยงสัมพันธ์กันหมดนะหลายๆ ครั้งเนี่ย FC หรือผู้ชมผมบางทีฟังแล้วก็จะงงๆนะไม่สามารถประติดประต่อนะแต่ละคลิปได้นะบางทีผมก็จะมาพูดเป็นองค์รวมอย่างเงี้ยนะให้ฟัง สิ่งที่ผมมองเห็นก็คือว่า เขานะครับนะซึ่งเขาตรงนี้ผมก็พูดเป็นภาพกว้างๆนะเพราะว่ามันจะมีกลุ่มคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะนะจะเป็นรัฐบาลกลุ่มทุนเอกชนนะครับหรือว่าเป็นปัจเจกบุคคลก็ได้นะครับที่ เขาพยายามจะควบคุมโลกนะควบคุมโลกให้ไปในทิศทางนะครับนะที่เขาต้องการ หลายครั้งก็จะพยายามควบคุมความคิดคนนะควบคุมข่าวสารนะครับที่ผมพูดได้ฟังหลายครั้งเนี่ยบางท่านก็เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมผมพูดถึงว่าเนี่ยคลิปผมทำออกไปนะดูสินะตอนนี้ได้ ป้ายเหลืองอีกแล้วนะครับไม่ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมการโฆษณานะครับเขาเนี่ยไม่สนับสนุนส่งเสริมไม่อยากให้เราพูดถึงเรื่องนี้หัวข้อนี้ซึ่งหลายครั้งบางทีก็เป็นเรื่องแปลกอย่างผมพูดเรื่องศีลธรรมเนี่ยอย่างพูดถึงเรื่องกัลยาณมิตรอย่างเงี้ยก็ติดป้ายเหลือง ซึ่งมันดูแปลกประหลาดดีนะ จนบางท่านนี่คิดว่าเอ๊ะนี่มันเป็นการกลั่นแกล้งหรือเปล่านะหรือว่าเป็น เรื่องราวที่อาจจะมี ผู้ชมบางท่านนะครับรายงานไปหรือเปล่าผมก็บอกมันก็เป็นไปได้หมดนะ แต่ว่าไม่สำคัญนะครับนะเพราะยังไงผมคิดว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันมีประโยชน์นะกับ FC นะครับกับผู้รับชมนะซึ่งผมมองท่านทั้งหลายเป็นกัลยาณมิตรนะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกคนเราก็ต้องมีเจ้ากรรมนายเวรทุกคนนะบางทีผมทำคลิปไปเนี่ย แค่อัปโหลดไปเสร็จนะ <laughs> ยัง แค่เราคลิกเข้าไปดูเนี่ยนะอัปโหลดไปเพิ่งเสร็จปุ๊บเลยก็ไปดูนี่ dislike 1แล้วก็แปลว่าผู้ที่เข้ามาติดตามผมเนี่ยมีเจ้ากรรมนายเวรอยู่นะเรียกว่า จองเวรอยู่นะผูกอาฆาตพยาบาทบางอย่างอยู่นะพอเห็นคลิปผมปุ๊บขึ้นไปเนี่ย dislike ทันที นะทั้งที่คลิปผมเนี่ยประมาณ9นาที10นาทีนะยังไม่ทันได้ดูเลยนะครับนะยังไม่ดีไม่ดียังไม่ทันจะฟังได้ถึง30วินาทีแล้วก็ dislike เลยใช่ไหมครับ อันนี้ก็เรียกว่าอคติ4นะอันนี้เป็นอคติที่ ถามว่าดีไหมก็ไม่ดีหรอกนะผมก็เล่าให้ฟังแต่ก็มีนะมีคนประเภทอย่างนี้นะครับ สิ่งที่ผม พูดให้ฟังคลิปนี้ก็คือว่า คลิปที่ผมทำออกมามีความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการเงินการเมืองนะสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ หลายครั้งเนี่ยก็จะถูกอย่างเงี้ยครับนะมีลักษณะของการขึ้นป้ายเหลืองนะไม่สนับสนุนนะไม่ให้ค่าโฆษณานั่นเองนะไม่สนับสนุนส่งเสริม เพราะว่าเขามุ่งที่จะ ควบคุมโลกนะวิธีการคิดของเขาคือเขาต้องการควบคุมโลกควบคุมคนนะควบคุมข่าวสารนะครับ ให้คนเนี่ยมองไปในทิศทางที่เขาต้องการนะ แต่ว่าสิ่งที่ผมบอกก็คือว่าจริงๆอ่ะมันเกิดจากความเข้าใจผิดนะจริงๆแล้วถ้าเรา ฝึกฝนเจริญสติภาวนาจริงๆนะมองโลกตามความเป็นจริงจริงๆเนี่ยเราจะรู้ว่าในโลกใบนี้ มันควบคุม มันจะบอกว่าควบคุม ไม่ได้ก็ไม่เชิงเดี๋ยวบางคนบอกเฮ้ยอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปควบคุมคนไม่ดีสินะไม่ใช่มันอยู่ที่คำว่าเจตนาดีกว่านะเจตจำนง ศาสนาพุทธบอกว่าเจตนานั้นแหละคือกรรมนะหมายถึงว่าสมมติว่าเราเป็นนักปกครองนะหรือผู้มีอำนาจเนี่ยนะเราพยายามจะควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจนะครับนะตามพระราช ดำรัสนะครับของในหลวงรัชกาลที่9นะที่ท่านได้ พระราชทานนะเป็นพระบรมราโชวาทไว้นะครับว่าบ้านเมืองเนี่ยมีทั้งคนดีคนไม่ดี นะ เราคงจะทำให้คนทุกคนเป็นคนดีไม่ได้นะครับแต่ว่าการสนับสนุนให้คนดีได้ปกครองประเทศนะแล้วก็ควบคุมคนไม่ดีเนี่ยไม่ให้มีอำนาจเห็นไหม เพราะฉะนั้นลักษณะของการควบคุมแบบนี้มันอยู่ที่เจตนาหรือเรียกว่าเจตจำนงนั่นเองนะครับแต่สิ่งที่ผมพูดว่าเขาพยายามจะควบคุมโลกควบคุมคนนะแม้แต่ควบคุมความคิดข่าวสารนะครับให้เรามองไปเนี่ย แปลว่าเขาควบคุมไปในทางที่เจตนาไม่ดีนะเช่นเขาพยายามจะควบคุมคนดีไม่ให้มีอำนาจคือทำกลับกันนะหรือว่าควบคุม เศรษฐกิจการเงินเนี่ยให้ไปในทิศทางของเขาเนี่ยซึ่งมันทำให้เกิดแกลบนะหรือช่องว่างระหว่างความมั่งคั่งคนรวยกับคนจนเนี่ยมันมากขึ้นมันไม่ได้แก้ปัญหานะ มันไม่ได้ทำไปด้วยเจตนาของเมตตากรุณาเจตนาของปัญญานะครับนะเพื่อจะทำให้ระบบเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมโลกเนี่ยมันตอบโจทย์กับคนส่วนใหญ่ในโลกใบนี้ นะมันได้ช่วยเหลือบรรเทาความทุกข์ร้อนความเดือดร้อนของคนส่วนใหญ่ในโลกใบนี้นะผมพูดในกรณีนี้มากกว่านะว่าเขาเหล่านี้นะพยายามไปควบคุม ระบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ยไปในทางลักษณะของการ เอาผลประโยชน์เข้าหาตัวเองนะไม่ได้ทำเพื่อคนส่วนรวมจริงๆในโลกนะพยายามอยาก ควบคุมทิศทางนะเศรษฐกิจการเงินนะควบคุมอำนาจนะทางการเมืองสังคมเนี่ย เพื่อตอบสนองผลประโยชน์ของตัวเองมากกว่าความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่พรรคพวกนะซึ่งบางทีมันก็เป็นการผิดศีลธรรมไงเป็นการทุจริตคอร์รัปชัน หรือเป็นการเล่นพรรคพวกนะเล่นระบบอุปถัมภ์นะในการหาผลประโยชน์นะเข้าเฉพาะกลุ่มตนซะมากกว่า แต่ว่า สิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่า ความจริงของ ธรรมชาติเลยเนี่ยนะครับนะ ถ้าเขาพยายามจะทำแบบนี้แล้วมันทำด้วยอำนาจของกิเลสตัณหานะความอยากได้อยากมีอยากเป็นหรือความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นเนี่ยไม่ได้ทำสอดคล้อง ตามหลักของศีลธรรมของสติปัญญาของทศพิธราชธรรมแล้วเนี่ยนะครับสุดท้ายเนี่ยเขา ก็จะพบความจริงนะครับนะแต่สุดท้ายแล้วเขาจะพบความจริงเองนะครับว่าเขาจะควบคุมธรรมชาตินะครับกฎไตรลักษณ์ นะครับแล้วก็ พระเจ้านะครับไม่ได้นะ หมายถึงว่าสิ่งที่เขาพยายามจะควบคุมเนี่ยนะไปในทางของอำนาจกิเลสตัณหานะความอยากได้อยากมีอยากเป็นเนี่ยควบคุมเศรษฐกิจการเงินต่างๆนะให้พรรคพวกตัวเองได้ประโยชน์มากๆยังมีความแตกต่างความเหลื่อมล้ำระหว่างชนชั้นบนอีลิท 1% 10% กับคนส่วนใหญ่ในโลกนี้ 90 99% เนี่ยมากๆนะเขาพยายามจะ บังคับนะ เศรษฐกิจบังคับคนบังคับข่าวสารเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยนะแรงบีบอัดนะของ ธรรมชาตินะของกฎแห่งกรรม กฎไตรลักษณ์นะครับนะหรือแม้แต่สิ่งสูงสุดนะที่ศาสนา บางศาสนาเรียกว่าพระเจ้านะเรียกว่าสิ่งดีงามสูงสุดเนี่ย ก็จะ ทำให้คนเหล่านี้นะซึ่งมีความเข้าใจผิดนะความเห็นผิดเนี่ย เขาก็จะไม่สามารถควบคุมได้นะสิ่งเหล่านี้ก็คือผมกำลังสะท้อนมาให้เห็นว่า เพราะฉะนั้น คนดีๆนะครับที่ตั้งตนอยู่ในศีลธรรมเนี่ย นะครับ ใช้ศีลธรรมในการดำรงชีวิตนะใช้ทางสายกลางในการดำรงชีวิตนะใช้เศรษฐกิจพอเพียงในการดำรงชีวิตเนี่ยก็อย่าไปท้อแท้นะครับนะอย่าไปสับสนนะ เพราะว่าความหลงของคนเนี่ย บางทีมันทำกรรมไปนะความหลงก็คือเป็นเจตนาของอกุศลแบบนึงนะเขาทำกรรมไปเพราะเขาหลงไงเขาหลงที่ว่าเขาควบคุมได้ควบคุมกฎระเบียบควบคุมกฎเกณฑ์กฎกติกาควบคุมระบบเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมอำนาจได้นะโดยที่บางทีทำไปแล้วเนี่ยมันทำเหตุไม่ดีแต่เขาหวังผลที่ดีอย่างเงี้ย สุดท้ายอ่ะ ไม่มีใครเหนือกฎธรรมชาติกฎแห่งกรรมแล้วก็กฎไตรลักษณ์นะครับก็ไม่มีใครเหนือพระเจ้าอ่ะนะ สิ่งสูงสุดนะครับก็คือ เรียกว่าสิ่งดีงามสูงสุดก็ได้นะซึ่งผมก็จะบอกว่า ถ้าในศาสนาพุทธเราก็เรียกว่ากฎแห่งกรรมกฎไตรลักษณ์นะเพราะฉะนั้นไม่มีใครฝืนอันนี้ได้นะครับสุดท้ายเนี่ยเขาพยายามฝืน แต่ความจริงสุดท้ายเนี่ยก็คือเขาฝืนไม่ได้นะเขาก็จะต้องรู้ต้องยอมรับในที่สุดนะครับนั้นสิ่งนี้จึงเล่าสู่กันฟังให้ได้สติปัญญาทุกท่านจะได้ มั่นใจนะครับนะว่าเราจะต้องดำเนินชีวิตเนี่ยให้สอดคล้องตามศีลธรรมความดีงามนะครับงั้นใครชอบนะครับฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับก็ขอให้ทุกท่านพ้นภัยพ้นวิกฤตทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ